จังหวัดสมุทรสงคราม หรือที่รู้จักกันว่าแม่กลอง เป็นจังหวัดเล็กๆในภาคกลาง แบ่งการปกครองเป็นสามอำเภอ คืออำเภอเมือง อำเภออัมพวา และอำเภอบางคนที มีอาณาเขตติดต่อกับจังหวัดราชบุรี เพชรบุรี สมุทรสาคร และอ่าวไทย ความสำคัญของสมุทรสงครามนั้นมีหลายประการ ทั้งด้านประวัติศาสตร์ ศิลปวัฒนธรรม วิถีชีวิตแบบไทยๆ รวมทั้งแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติ ด้วยพื้นที่ที่ติดอ่าวไทย มีแม่น้ำแม่กลองไหลผ่าน ซึ่งเปรียบเสมือนเส้นเลือดหลักของชาวสมุทรสงครามที่หล่อเลี้ยงชีวิต แม้วันเวลาจะผ่านไป แต่วิถีชีวิตเรียบง่ายริมสายน้ำของชาวสมุทรสงครามก็ยังไม่ได้เลือนหาย เสน่ห์ความเรียบง่ายของการใช้ชีวิต บวกกับความอุดมสมบูรณ์ทางทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้กลายเป็นจุดที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากต่างพื้นที่ให้มาเยือนสมุทรสงคราม ด้วยระยะทางเพียง หกสิบสาม กิโลเมตรจากกรุงเทพมหานคร เพียงชั่วโมงเศษๆก็จะถึงจังหวัดสมุทรสงคราม ดินแดนที่ได้รับการขนานนามว่า เวนิสประเทศไทย และเมืองเวนิสที่ว่าคงจะเป็นสถานที่ใดไปไม่ได้ นอกจากอัมพวาเมื่อหลายสิบปีก่อน ตลาดน้ำอัมพวาเคยเดินทางผ่านกาลเวลาที่เงียบเหงา เรือหลายร้อยลำของพ่อค้าแม่ค้าที่เคยลอยขายอาหารหวานคาวก็ค่อยๆลดหายไป แต่กระแสนิยมการท่องเที่ยวตลาดน้ำได้รับการตอบรับจากนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ คลองอัมพวาเต็มไปด้วยเรือขายสินค้ากว่า หกสิบ ลำ ร้านค้าโดยรอบเริ่มคึกคัก ทุกวันศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ ริมคลองอัมพวาและตลาดอัมพวาจะเป็นเหมือนห้องรับแขกห้องใหญ่ ที่คอยต้อนรับนักท่องเที่ยวมากหน้าหลายตาจากทุกสารทิศ ชุมชนอัมพวาที่มีประชากรประมาณ ห้าพัน คน ต้องต้อนรับนักท่องเที่ยวปีละกว่า หกแสน คน ซึ่งมากเกินกว่าที่ชุมชนจะรองรับได้ หลายคนกล่าวว่าเสน่ห์ของอัมพวากำลังจะหมดไป เมืองเล็กๆแห่งนี้กำลังจะถูกเปลี่ยนไปเหมือนแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆ แต่ใครเลยจะรู้ได้ว่าการท่องเที่ยวอัมพวาที่มีชื่อเสียงโด่งดังกลับมีเสียงเล็กๆจากชุมชนใกล้เคียงสะท้อนกลับมา
ตอนเริ่มต้นนะของเราเนี่ยท่องเที่ยวยังเข้ามาไม่เยอะ แต่พอปี สี่เก้า เนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาอย่างเดียวคือคืนหนึ่งศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยไม่ไม่ต่ำจากสองร้อยลำที่วิ่งเข้ามา ตรงนี้เองที่เราเห็นผลกระทบที่มันเกิดขึ้นจากจากการถูกทำลายของคลื่นจากทรัพยากรต่างๆเราเห็นผลกระทบ
ธุรกิจท่องเที่ยวด้วยการนั่งเรือยนต์ชมหิ่งห้อย เติบโตไปพร้อมๆกับจำนวนนักท่องเที่ยวที่ให้การตอบรับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ การนั่งเรือยนต์ชมหิ่งห้อย กลายมาเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ต้องทำของนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวอัมพวา
สมัยก่อนนี้ถ้าเกิดพูดถึงตอนที่อัมพวายังไม่เกิดก็ไม่มีครับ
แบบนี้
ส่วนใหญ่ก็คนก็มาเที่ยวไปเช้าเย็นกลับกัน ไม่ได้
ใกล้กรุงเทพ
พักค้างคืนอะไรเงี้ยครับ
พอมีเรือท่องเที่ยวมานี่แหมตอนกลางคืนน่ะนกขู่ยิ่งกว่ากลางวัน เสียงเรือดังกลิ่นไอ้ท่อไอเสียมันขึ้นมา
ไอ้ฝั่งพุ้งเนี่ย คือทำมันพังโดยธรรมชาติอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ
พอเจอลูกคลื่นของเรือยนต์มันก็เร่งการพังไปอีก
ทรัพยากรและวิถีชีวิตของชาวบ้านในชุมชนบ้านลมทวนได้รับผลกระทบจากการท่องเที่ยว ไม่เว้นแม้แต่หิ่งห้อย เลนและดินริมตลิ่งได้รับความเสียหาย ตลิ่งเริ่มพัง ส่งผลให้ต้นลำพูเริ่มล้มและตายลง หิ่งห้อยซึ่งเกิดและเติบโตอยู่ใต้ต้นลำพูจึงลดจำนวนน้อยลงอย่างน่าตกใจ
เยอะต้นเนี้ยเยอะแล้วก็เนี่ยเขาวิ่งพอนั้นดึงเข้ามาดูแล้วตอนนี้เลนไม่มีมันก็เลยไม่เกิดอ่ะ
ถ้าบอกว่าต้นคริสต์มาสก็คืออย่างนั้น
เยอะมากครับ แล้วมาสูญหายไปก็เพราะว่าเรือยนต์ห้อยเนี่ยเขาวางไข่อยู่หน้าเลน แล้วตอนนี้ไอ้คลื่นของเรือยนต์เนี่ยไปซะไข่ของเขา ก็ทำให้เขาโอกาสเกิดค่อนข้างน้อย
นี่สาเหตุของการลดจำนวนอย่างรวดเร็วเนี่ย <coughs> มันมีอยู่สองสองอย่าง อย่างหนึ่งก็คือมันเกิดจากเรือยนต์ที่ใช้ในการท่องเที่ยวนี่แหละ นะเสียงของมันควันของมันคลื่นของมันมีผลกระทบต่อระบบนิเวศของหิ่งห้อย ไข่อ่อนตัวอ่อนดักแด้ ซึ่งมันอยู่ที่ตามบริเวณชายเลน มันถูกคลื่นตีเข้าไปและสาดลง มันก็อยู่ไม่ได้อะมันมันมันสูญมันมันสูญพันธุ์ตั้งแต่ที่มันยังไม่ได้บินขึ้นแล้ว
หิ่งห้อย เป็นชื่อเรียกของแมลงปีกแข็งที่สามารถเรืองแสงได้ในเวลากลางคืน อาศัยอยู่ตามต้นไม้ริมน้ำ วงจรชีวิตของหิ่งห้อย เริ่มจากไข่ ตัวหนอน ดักแด้ และตัวโตเต็มวัย ซึ่งจะมีแสงให้เราเห็นเพียง เจ็ดถึงสิบห้า วันเท่านั้น หิ่งห้อยช่วยให้ความมืดมิดยามค่ำคืนสวยงามด้วยแสงกระพริบระยิบระยับ แต่การท่องเที่ยวที่ถูกปกคลุมด้วยเงาจางๆของธุรกิจ กำลังส่งผลกระทบต่อชีวิตน้อยๆเหล่านั้น
ก็มีโอกาสจับเองนะครับ เดี๋ยวหาใหม่ครับ หาใหม่เพราะเรือมันแย่งกันครับ เดี๋ยวหาตัวใหม่ครับ จับไม่ทันครับ ฟ้าได้นิดเดียว
ทีเราบอกว่าคุณดูเราอย่าไปจับตัวมันสิอะไรแบบเนี้ยเลี้ยงไว้เหรอ
ชุมชนบ้านลมทวน คือชื่อที่ใช้เรียกหมู่บ้านหมู่ที่ หก เจ็ด แปด และ สิบเอ็ด ตำบลบ้านปรก อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงคราม ลักษณะพื้นที่ติดแม่น้ำแม่กลอง เป็นพื้นที่ที่บรรดาเรือยนต์นำนักท่องเที่ยวมาเพื่อดูหิ่งห้อย หิ่งห้อยอัมพวาที่ทุกคนคุ้นหูนั้น แท้จริงแล้วคือหิ่งห้อยที่เกิดและเติบโตอยู่ณบ้านลมทวน ชาวบ้านลมทวนเคยดำรงชีวิตอย่างสงบสุข แต่ทุกวันนี้ชุมชนบ้านลมทวนต้องรับกับปัญหามากมายที่เข้ามาในพื้นที่ ค่ำคืนที่เคยเงียบงันกลับมีเสียงเรือยนต์นักท่องเที่ยวเข้ามาแทนที่ หิ่งห้อยลดจำนวนลงอย่างรวดเร็ว ชายฝั่งเกิดการกัดเซาะจากคลื่นของเรือยนต์ ชาวบ้านเริ่มทนไม่ไหวกับการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนี้ จึงได้รวมกันจัดตั้งโครงการเชิงอนุรักษ์บ้านลมทวนขึ้น โดยกิจกรรมหลักของโครงการ คือการให้บริการเรือพายชมหิ่งห้อย นอกจากนี้ทางโครงการยังมีการวางทุ่น เพื่อกำหนดเขตชมหิ่งห้อยสำหรับเรือยนต์และเรือพาย และการทำป้ายประกาศปิดฤดูการท่องเที่ยวของชุมชนอีกด้วย
เราจัดแนวทางการเที่ยวแบบอนุรักษ์ อ้าวป้องกันแต่เรามีการวางแนวทุ่นไม่ให้เรือยนต์เข้ามาใกล้ชายฝั่งจนเกินไป แต่ก็ปรากฏว่า เขาก็มีการวิ่งผาทุ่นเข้ามาตลอดเวลา ของเราเนี่ย พอถึงเดือนตุลาคมปั๊บเราก็จะปิด การดูหิ่งห้อย เราไม่เอาและไม่ดูแล้วที่เหลือให้ธรรมชาติเขาพักฟื้น ปรากฏว่า เราได้แต่ปิดแต่พวกเขายังเปิดอยู่ เพราะฉะนั้นผลกระทบมันก็ยังเหมือนเดิม ชาวบ้านก็ยังรำคาญเหมือนเดิมที่ดินบริเวณชายฝั่งก็ถูกนาคลื่นกัดเซาะทุกวันทุกวันทุกวันเหมือนเดิมต้นลำพูก็ถูกกระแสน้ำซัดโค่นล้มไป
จะเกิดอะไรขึ้นกับการท่องเที่ยวอัมพวา ถ้าหากวันหนึ่งชุมชนบ้านลมทวนไม่มีต้นลำพู ไม่มีหิ่งห้อยที่คอยเปล่งแสงอวดนักท่องเที่ยว การท่องเที่ยวจะดำเนินไปเช่นไร ถ้าฝ่ายที่อยู่ด้านการท่องเที่ยวไม่ช่วยกันอนุรักษ์
คือจริงๆแล้วเราเคยแยกนะเออเราเคยแยกจริงๆว่าเราควรจะโกรธใครดี เออระหว่างผู้ประกอบการกับนักท่องเที่ยวเนี่ยนะ
ที่เข้ามาในพื้นที่
เราก็โกรธนักท่องเที่ยวเพราะนักท่องเที่ยวเขาไม่รู้
นักท่องเที่ยวเขาไม่ผิดนี่ ผิดที่เราเราให้ความรู้เขา
ให้มีมารยาทมีวัฒนธรรมในการท่องเที่ยวมั่งคุณเที่ยวก็อย่าทำลายเขาด้วยทำลายไอ้ธรรมชาติเก่าๆเขาอะ
นะถ้ามีโอกาสก็คือสื่อไปถึงนักท่องเที่ยวทุกท่านเลย ไม่ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนก็แล้วแต่ไม่จะเป็นที่เฉพาะที่มาอัมพวามาแม่กลองมาอะไรพวกนี้ขอให้มาท่องเที่ยวแบบอนุรักษ์ เอ่อผู้ประกอบการที่มีโอกาสนะได้ได้รับทราบข้อมูลก็ขอให้คิดซะว่าเราเข้ามาเนี่ยมาตักตวงทรัพยากรของชุมชนเขา เพราะฉะนั้นขอให้มีจิตสำนึกนิดนึงว่าควรจะมาช่วยเขาอนุรักษ์ไม่ใช่เข้ามาแบบทำลาย มิฉะนั้นเองเมื่อความล่มสลายของทรัพยากรมันหมดไปคุณเองก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน
นี่เป็นเสียงเล็กๆที่สะท้อนมาจากใจของคนในชุมชนบ้านลมทวน ส่งถึงผู้ประกอบการทั้งหลายที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการใช้ทรัพยากรในพื้นที่ของชุมชน และส่งต่อถึงนักท่องเที่ยวที่ครั้งหนึ่งได้เคยมาเยือนอัมพวา ได้มานั่งเรือชมหิ่งห้อยที่บ้านลมทวนแห่งนี้ หากวันใดได้กลับมาเยือนสมุทรสงครามอีกครั้ง ลองมาสัมผัสบ้านเกิดของหิ่งห้อยด้วยการนั่งเรือพาย จากโครงการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์บ้านลมทวน มาร่วมพูดคุยและสัมผัสวิถีชีวิตเรียบง่ายของชาวบ้านในชุมชนบ้านลมทวน ที่แห่งนี้ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวเสมอ ณ เวลานี้ อัมพวาคงต้องเลือกแล้วระหว่างการพัฒนากับการอนุรักษ์
เขาไม่เป็นคนที่นี่ บ้านเดิมเขาไม่ได้เกิดที่นี่ เออเขาจึงไม่มีความรักไม่มีจิตวิญญาณที่จะห่วงแหนแผ่นดิน เพราะว่าเราไม่มีอำนาจ เราไม่มีสิทธิเราก็ได้แต่เออ ทำตามจิตอาสาของเราแผ่นดินเราเรารักเราห่วงแหนแต่เราทำได้แค่นี้คือเราต้องยอมรับ เราไม่มีอำนาจอย่างเดียวเราทำอะไรไม่ได้